กลับมา Club eighteen นะคะ อยู่ในช่วงของ On the Tee On the Green แล้วก็พิเศษสัปดาห์แรกของเดือน
ครับผม
นี่จะมีพิเศษเข้ามา
อืม ก็มี Ladies Tee ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ไปดูกันว่าในแต่ละ part ในแต่ละตอนวันนี้เป็นเรื่องอะไรบ้าง
ครับผม ก็วันนี้เนี่ยนะครับช่วง On the Tee ก็เป็นผมเองนะครับ โดยผมให้ชื่อตอนว่า The Truth of the Chicken Wing Trilogy อ่าแล้วตอนนี้ก็เป็นภาคที่สองแล้ว
ค่ะตอนต่อเนื่อง
นะครับ Part ทู นะ เพราะว่ามันมีถึงสาม
ค่ะ
part ด้วยกัน
ค่ะอยากจะถามโปรนบตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว
อืม
Chicken Wing นี่มาจากตอนรับประทานไก่อยู่หรือเปล่าคะ
ครับ ไม่ใช่ฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับการทานฮะเกี่ยวกับเรื่องของ
อ่า
Impact นะครับแล้วก็
อ๋อ
มีการชักแขนซ้ายขึ้น แต่ว่ามันมีหลายสาเหตุก็เลยแบ่งเป็น
ค่ะ
สาม ภาคนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ
อ่าส่วน On the Green วันนี้
On the Green เมื่อกี้ผม part ทู ใช่ไหมของโปรของโปรแจ๊บตีระสุตบุตรนะครับ
ค่ะ
ก็มาพร้อมกับตอนที่มีชื่อว่าขี่พายุทะลุฟ้า
อย่าเรียกว่าโปรแจ๊บให้เรียกว่าฟงหวินค่ะฟงหวินสามภาคมีมีสามภาคเหมือนกันเนาะ
อืม <laughs> สามภาค รู้สึกว่าจะมี สี่ ภาคด้วยซ้ำนะครับ
สี่ภาคด้วยซ้ำไปอืม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นภาคที่สอง
ค่ะ
นะ เพราะว่าต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะก็ต้องไปดูว่าขี่พายุทะลุฟ้าของโปรแจ๊บเนี่ย
อืม
ภาคนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าพิเศษเลยสำหรับสัปดาห์แรกของเดือนนะคะก็จะมี
อืม ครับผม อืม
Ladies Tee
ครับ
Pro Tip
Ladies Tee โปรทิปเสียมพรรถก็ไม่น้อยหน้าครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้โปรทิปก็มาพร้อมกับภาคที่สองเหมือนกัน
ค่ะ เหมือนกันเลยต่อเนื่อง
<laughs> โดยตอนตอนนี้เนี่ยจะต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับซึ่งโปรทิปให้ชื่อตอนเลยว่าจี
ค่ะ อืม
พี เอ นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง G เนี่ยย่อมาจาก grip P ย่อมาจาก posture แล้วก็ A ย่อมาจาก
อืม
alignment นะครับก็มาดูว่า
ค่ะ
part สองของตอนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร
ไปติดตามกันเลยค่ะ
ช่วง On the Tee วันนี้ครับเราอยู่กันที่สนามกอล์ฟ The Vintage Club ครับผมอยู่กับโปรนพนพคุณวงหล่อครับ วันนี้
ครับ
น่าจะเป็นภาคต่อ
ใช่นะครับ
ใช่ไหม ครั้งที่แล้วเนี่ยเป็น
อืม
Casting Wing อ่าจำได้วันนี้จะเป็น
ครับ อ่ะ ก็วันนี้เนี่ยเรายังอยู่ในซีรีส์ Trilogy ของ
ครับ
The Truth of the Chicken Wing นะ แต่ว่าเป็นตอนที่สองนะ โดยผมให้ชื่อตอนว่า Offside Wing
Offside Wing
อ่า Offside เนี่ยนะ
ล้ำหน้าไปแล้ว
เล่นฟุตบอลคือล้ำหน้า
กรรมการยกธง <laughs> ไม่ใช่โอเค
อ่าใช่ แต่ในกอล์ฟไม่มี ไม่มีใครยกธง
อ่างั้น Offside นี่หมายถึง
นะครับ อืม โอเค อธิบายคร่าวๆนะครับ การ การ อ่า ที่เป็น Chicken Wing แบบที่สอง หรือ Offside Wing นะครับ เกิดมาจากการที่แกนหรือว่า center ของเราเนี่ย มีการเคลื่อน เคลื่อนไปทางซ้ายมากเกินไป หรือเรียกว่าล้นน่ะ
อ๋อ
ในตอนตอน
อ๋อ
downswing อ่ะ และแกนล้นเนี่ยทำให้เกิด Chicken Wing ยังไงเนี่ย วันนี้ผมมีคำตอบ
อ๋อได้ได้งั้นฝากโปรนพด้วยนะครับ
อืม ได้ครับ อาการ Chicken Wing แบบที่สองนะครับหรือว่าการ Offside Wing นะครับนะก็เกิดมาจากอาการที่เมื่อเราทำการ downswing ลงมาแล้วนะครับ center หรือว่า กึ่งกลางของสวิงนะครับมีการเคลื่อนไปทางซ้ายมากเกินไปนะครับหรือว่าล้นนั่นเองนี้อาการล้นนะครับนักกอล์ฟพอทราบอยู่แล้วนะครับว่าทำให้เกิดผลเสียแน่นอนนะครับแต่ว่าผลเสียอีกอันนึงที่อยากให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยรู้ไว้ก็คือว่าจะทำให้เกิดอาการ Chicken Wing ได้เหมือนกันนะครับอาการ Chicken Wing จากอาการที่เรามีแกนที่เคลื่อนล้ำล้ำหน้า center ไปนะครับ นะฮะจะเกิด Chicken Wing ได้ก็เพราะว่าเมื่อเราทำการ downswing ลงมาแล้วนะครับจุดต่ำสุดของ downswing เนี่ยจะมีการเคลื่อนไปทางซ้ายนะครับหรือว่ามีการเคลื่อนเลยหน้าลูกไปแล้วนะครับทำให้เมื่อทำทำการ downswing ลงมาเนี่ยมีโอกาสที่จะ ตี top หัวลูกได้นะครับดังนั้นเมื่อเรามีอาการอย่างนี้บ่อยๆนะฮะท่านนักกอล์ฟเมื่อเวลาไปซ้อมเนี่ยก็จะมีการชดเชยนะครับด้วยการ ปล่อยให้ข้อมือซ้ายนะครับปล่อยให้ไม้เนี่ยตกลงมานะครับเมื่อไม้ตกลงมาแล้วนะครับ แขนซ้ายจะมีการชักขึ้นอย่างนี้นะครับก็จะเกิดอาการ Chicken Wing นั่นเองนะ นี้วิธีการแก้ Chicken Wing อย่างแบบนี้นะครับทำได้ไม่ยากนะครับก็คือว่าอาการของแกนล้นหรือว่า center เคลื่อนไปทางซ้ายมากเกินไปนะครับมักจะมาจากสาเหตุของการ backswing ที่ไม่ถูกต้องนะครับอาการ backswing ที่ไม่ถูกต้องที่ผมว่านี้ก็คือ backswing แล้วมีอาการ reverse ไปทางเท้าซ้ายนะครับหรือว่าอาการที่น้ำหนักไม่ถ่ายนั่นเองนะน้ำหนักอยู่ทางซ้ายเมื่อทำการ downswing ลงมาแล้ว นะครับมีโอกาสที่จะเคลื่อนล้นไปได้ง่ายได้มากนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการจะ backswing โดยไม่ให้แกนของ reverse นะครับสามารถทำได้นะครับโดยเมื่อทำการ backswing แล้วนะครับให้นักกอล์ฟเนี่ยมีความรู้สึกว่าให้กดนะครับไหล่ขวาไว้นะครับหรือว่ารักษาระดับของไหล่ขวาไว้ในช่วงของ backswing นะครับถ้าเกิดไหล่ขวาของท่านนักกอล์ฟเนี่ยมีลักษณะที่ โด่งขึ้นมาหรือว่าสูงขึ้นมาลักษณะนี้นั่นแปลว่าท่านมีโอกาสที่จะมีการ backswing ที่ reverse แล้วครับ นะหลังจากนั้นเมื่อเราทำการกดไหล่ขวาได้แล้วนะครับให้ท่านกอล์ฟเนี่ย turn ไหล่ซ้าย มาบนเท้าขวาโดยที่ยังกดไหล่ขวาอยู่นะเมื่อทำได้ดังนี้ท่านนักกอล์ฟจะเห็นได้ว่า แกนกระดูกสันหลังของผมนะครับมีลักษณะเอียงไปทางเท้าหลังมากกว่าปกตินะครับ ซึ่ง เมื่อท่านมีการ ถ่ายน้ำหนักมาทางขวาแล้วนะครับโอกาสที่จะ overswing หรือว่าโอกาสที่จะ reverse นั้นย่อมน้อยลงนะครับทำให้ก่อนในช่วง downswing เนี่ยสามารถถ่ายน้ำหนักไปทางซ้ายได้แกนไม่ล้นสามารถดีดแขนได้อย่างเต็มที่และการ chicken wing ก็จะหายไปครับ
ที่แท้ก็คือ off side wing
อื ม ครับผม
นะครับก็คือการที่แกนเราเคลื่อน
ใช่
ถูกไหมครับพอแกนเคลื่อนปุ๊บโอ้โหมันก็มาได้หมดเลยสิ
นะฮะ อืม อืม
หลังลูกเอย top เอยใช่ไหมแต่ถ้าศัพท์เขาก็คืออย่างหนึ่งก็น่าจะเรียกว่า
ใช่ ใช่
reverse pivot
ใช่ reverse pivot ใช่ครับอืมแล้วก็อาการ
ใช่ไหมครับอ่าโอเค
reverse pivot มันมันเป็นกันได้ เป็นเป็นกันได้เยอะนะ เป็นกันได้ง่ายนะ
อืม
แต่ว่าอาการ chicken wing ก็อย่างที่บอกอะมันก็เกิดมาจากอาการชดเชย
อืม
ซึ่งถ้าเป็นแล้วเนี่ยแก้แก้ยากกว่า reverse pivot ธรรมดาด้วยนะ
อืมใช่โอเคครับอ่ะทีนี้ยังไม่จบด้วยใช่ไหมมีอีกตอนหนึ่ง
อืม นะครับ อืมใช่ครับอืม ตอนสุดท้าย
โอ้ตอนสุดท้ายชื่ออะไรนะ
ชื่อตอนเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าชื่อตอนว่า Steep Wing อา
Steve Wing อ่าจะเป็นอย่างไรนะครับต้องติดตามตอนต่อไป
ครับผม
อันนั้นคือช่วง On the Tee ในวันนี้ครับช่วง On the Green วันนี้ครับเราอยู่กันที่สนามกอล์ฟ The Vintage Club ครับผมอยู่กับโปรจับโปรธีรัตน์สุตบุตรครับวันนี้เป็นภาคต่อ
ภาคต่อ
จากคราวที่แล้ว
ครั้งที่แล้วเราเล่นทวนลม
ครับ
นะครับ เทคนิคก็บอกไปแล้วนะครับ จับให้โชจับโช้คให้สั้นสวิงให้ง่ายลดสปินนะครับ
อืม โอเค
คราวนี้เจอตามลมบ้าง
อืมชื่อตอนอะไรนะ
ขี่พายุทะลุฟ้า
ตอนที่สองโอ้โหก็คือตามลม
ภาคสอง ตามลมคือต้องบอกว่านักกอล์ฟอาชีพเนี่ยนักกอล์ฟอาชีพจะค่อนข้างชอบหลุมที่ทวนลมมากกว่า
ครับ
เพราะเป็นหลุมที่ทำนายง่ายนะครับ จะทำได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวนักกอล์ฟเองว่าจะว่าจะเลือกช็อตถูกหรือเปล่า แต่บางครั้งตามลมเนี่ยนักกอล์ฟสมัครเล่นชอบเพราะรู้สึกว่าตัวเองตีไกลขึ้น ตีไปวิ่งไปจบท้ายกรีนนะทั้งหลังเป็นน้ำเนี่ยไม่หล่นเนี่ยแต่รู้ว่าตีไกลกว่าเดิม
<laughs> ใช่
<laughs> ดีใจไม่ใช่นะฮะแต่จริงการตีตามลมเนี่ยนะครับมีเป็นอะไรที่ยากกว่านั้น
โอเค อืม
นะครับหนึ่งต้องเลือกเหล็กเผื่อแน่นอน
ครับ
สองพอทวนลมทำให้สปินจัดตามลมทำให้สปินน้อย
อืม
บางครั้งหลายครั้งเราเห็นตกข้างหน้าแล้ววิ่งไปวิ่งมาไปจบที่ท้ายกรีนอยู่ดี
อืม
ดังนั้นจึงมีเทคนิคบางอย่างสำหรับการตีตามลมที่จะทำให้คุณมีโอกาสได้ขึ้นไปพัตต์เบอร์ดี้ได้
โอ้ได้งั้นเดี๋ยวฝากแจ๊บด้วยแล้วกัน
ครับ
โอเคครับ
ท่านผู้ชมครับตรงกันข้ามกับการเล่นทวนลมนะครับการเล่นตามลมนั้นสปินลูกนั้นจะน้อยลงนะครับพอสปินน้อยลงเนี่ยโอกาสที่ลูกตกบนกรีนแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยไปจบที่ท้ายกรีนนั้นมีสูงนะครับต้องมาเล่นลูกสั้นซึ่งถ้าเกิดว่าท้ายกรีนนั้นเป็นอุปสรรคเนี่ยอาจจะทำให้นำมาซึ่งสกอร์ที่ไม่ดีออกโบกี้หรือว่าดับเบิลได้เหมือนกันนะครับดังนั้นการเล่นตามลมก็คือเราจะต้องพยายามคุยกับแคดดี้ก่อนว่าลมขนาดนี้เนี่ยต้องเผื่อกี่เบอร์ข้อสองนะครับหลังจากดูแล้วเนี่ยนะครับว่าลมกี่เบอร์เราต้องพยายามเพิ่มให้ลูกมีสปินมากขึ้นนะครับ ทวนลมเราสวิงนุ่มๆ ตามลมเราสวิงแรงๆ สมมุติว่าคุยกับแคดดี้แล้วกระแสลมมีอิทธิพลต่อระยะประมาณหนึ่งเบอร์ ผมอยากให้เลือกลองเลือกมากกว่านั้นครับ ลองเลือกเหล็กสั้นลงหนึ่งหรือสองเบอร์ แล้วพยายามสวิงให้แรงขึ้น อย่างเช่นหลุมนี้นะครับ ระยะหนึ่งร้อย แปดสิบหลาเนี่ยจริงๆระยะอยู่ระหว่างเหล็กหกถึงเหล็กห้าของผมเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเล่นตามลมธรรมดา นะครับถ้าเราไม่คิดมากเลยมากนักกอล์ฟอาจจะใช้แค่เหล็กหกตีไป ถ้าเกิดว่าตีโดนดีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกอาจจะตกบนกรีนก่อนตอนแรก แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยไปจบที่ท้ายกรีนอยู่ดี ผมจะลองใช้เหล็กเจ็ดครับ ทดสั้นกว่าที่เราคิดเอาไว้อีก แล้วจะสวิงให้แรงขึ้น สวิงให้แรงเพื่อเพิ่มสปิน เพิ่มสปินเพื่อดึงกรีน เพื่อดึงลูกให้อยู่บนกรีน และได้พัตต์เบอร์ดี้ครับ
แสดงว่าเวลาตีตามลมเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องตีให้ดูแข็งแรงมากขึ้น
แข็งแรงมากขึ้น
นะครับเพื่อที่จะเพิ่มสปิน
ใช่
โอเค
คือตกบนกรีนแล้วถ้าสปินมากพอเนี่ยยังสามารถดึงลูกให้ได้พัตต์เบอร์ดี้ เพราะบางครั้งเนี่ยลูกตกดีเหมือนกันนะพอสปินน้อยเนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยไปจบท้ายกรีน
อืม
ต้องไปเล่นแก้ไขอีกทีนึง
อืม อืม
ครับ
จับครับแล้วเทคนิคนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปใช้อีกแบบหนึ่งได้ไหมหมายถึงว่า
อืม
เราตีทีอยู่นี่แต่กรีนอยู่ข้างบน
ประเภทกรีนอยู่คนระดับกันทีใช่ไหมฮะ
ประเภทกรีนยก เออ
น่าสนใจนะ แต่ขออุบไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้ทำในตอนช่วง on the tee on the green ตอนต่อไปดีกว่า
อ่าได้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 โอเคครับน่าสนใจนะ
นะครับ ครับ
โอเคครับงั้นอย่าลืมนะครับเวลาตีตามลมตีให้แข็งแรงขึ้นเพื่อเพิ่มสปิน
ครับ ใช่
แล้วก็อ่าให้เหล็กมันสั้นลง
ใช่ครับ
โอเคนะครับนั่นคือแต่ตีตามลมครับสำหรับ On the Green วันนี้มีเท่านี้ครับ